ช่วงบ่ายเรากลับเข้าโซนอ่านเขาวางชีตชุดใหม่ลงตรงหน้า ทำชุดนี้ให้ครบส่งก่อน2 ทุ่มพรุ่งนี้ค่อยต่อ โอเคไม่เบี้ยวแน่นอนผมตอบทันทีก่อนแยกผมลองหยอกเขาเล็กน้อยถ้าผมส่งก่อนเวลายิ้มนิดๆได้ไหมเขามองหน้าผม1 วินาทีส่งก่อนเวลา1 ชั่วโมงจะพิจารณาดีลผมเล็งทุ่มหนึ่งเรานั่งทำต่ออีกรอบคราวนี้ผมไม่จับมือถือไม่เท้าคางเขาชี้ขั้นตอนสั้นๆแต่ตรงจุดผมโดนเตือนแค่ครั้งเดียวตอนข้ามบรรทัดเขาบอกแค่ อย่าข้ามแล้วปล่อยให้ทำต่อไม่มีซ้ำเติมบ่าย 3 กว่าเราเก็บของเดินออกจากห้องสมุดระหว่างเดินผ่านกระจกบานใหญ่ผมเห็นเงาเราสองคนทับกันพอดีมีรุ่นน้องยืนถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆแต่ผมไม่ได้สนใจ ยังไม่ถึงประตูมือถือผมสั่นแจ้งเตือนจากเพจมหาลัยโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเงาคนสองคนกับแก้วกาแฟคนละใบหัวข้อว่าคู่ติวริมสวนคอมเมนต์ไหลเร็วมาก ผมอุทานเบาๆใครแอบถ่ายตอนไหนวะภาคินเหลือบดูหน้าจอผมนิดเดียวอย่าไปสนใจอ่านอะไรพวกนี้มากผมแค่ตกใจใครมาแอบถ่ายรูปเราเพจมหาลัยก็เห็นลงรูปคนนั้นคนนี้ไปทั่วแหละแล้วไม่ช่วยให้ทำโจทย์ที่ให้ไปถูกด้วยเขาตอบนิ่งๆ ผมหัวเราะก็จริงเดี๋ยวผมกลับไปทำเลยส่งทุ่มหนึ่งตามสัญญา จะรอดูเขาพูดคำเดียวแล้วพยักหน้าเราแยกกันตรงบันไดเขายกแก้วขึ้นนิดหนึ่งขอบคุณสำหรับกาแฟผมชูนิ้วโป้งขอบคุณที่สละเวลาสอนคนหัวทึบคิ้วเขาคลายนิดๆเหมือนเกือบยิ้มแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นผมเก็บภาพไว้ในหัวแล้วกลับหอ หัวค่ำผมนั่งทำแบบฝึกจนเสร็จส่งไฟล์ตอนทุ่มหนึ่งตรงแล้วพิมพ์ตามไปว่า ครบแล้วนะภาคินตอบเร็วโอเคดีขึ้นหลายข้อผมพิงพนักเก้าอี้ยิ้มเงียบๆพิมพ์กลับไปว่านี่นายยิ้มหรือยังผมส่งทันเวลานะยิ้มอะไรยังไม่ได้ส่งก่อนเวลานี่ภาคินตอบ อ้าวก็นัด1 ทุ่มไงผมรีบแย้ง1 ทุ่มคือเวลานัดแต่ผมบอกว่าส่งก่อนเวลา1 ชั่วโมงนะนายนี่ตกเลขจริงๆสินะภาคินอธิบาย ผมอ่านแชทแล้วหน้าแดงอับอายโวยแต่อีกฝั่งของแชทมีคนยิ้มกว้างแล้วหัวเราะอยู่คนเดียวสนุกที่ได้แกล้ง เช้าวันหนึ่งผมเดินเข้าคณะยังไม่ทันวางกระเป๋ามือถือเด้งถี่จนสั่นทั้งโต๊ะ กลุ่มไลน์เพื่อนขึ้นรูปจากเพจมหาลัยคู่ติวริมสวนโผล่หน้าไทม์ไลน์อีกรอบคราวนี้มีแคปชั่นใหม่ นิเทศนี่คู่กับวิศวะเหรอนึกว่าจะเป็นหมอกับวิศวะ